สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อเรื่องนั่งเงียบๆตามลำพัง เพลงคร่ำครวญบทที่สามข้อยี่สิบแปดถึงสามสิบสามให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราผ่านพระเจ้าพระเจ้าตอนนี้ด้วยกัน เราอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้า เอเมน ครับ เรามาดูพระคัมภีร์ด้วยกันครับ เพลงคร่ำครวญบทที่สามข้อยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม ให้เขานั่งเงียบๆตามลำพัง เพราะพระองค์ทรงวางแอกนั้นบนเขาเอง ให้เขาเอาปากจดผงคลีดิน บางทีจะมีหวัง ให้เขาเอียงแก้มแก่ผู้ที่ตบเขา ให้เขารับความอับอายอย่างเต็มขนาด เพราะว่าองค์เจ้านายจะไม่ทรงละทิ้งเป็นนิจ แม้ทรงทำให้เกิดความเศร้าโศก พระองค์จะทรงพระกรุณาตามความรักมั่นคงอันอุดมของพระองค์ เพราะพระองค์มิได้ตั้งพระทัยทำให้ผู้ใดทุกข์ใจ หรือทำให้มนุษย์โศกเศร้า ครับ วันนี้พระวจนะพระเจ้าบอกกับเราอย่างนี้นะครับว่า ให้เรานั่งเงียบๆตามลำพังครับ เพราะเหตุผลก็คือพระเจ้า ทรงเป็นผู้วางแอกนั้น พระองค์ทรงอนุญาตให้เกิดสิ่งนั้น และถ้าเขาเอง เป็นสาเหตุเป็นเอ่อเพราะถ้าเขาทำความผิดบาป ให้เขาจด ปากนะครับให้เขาก้มหน้า ให้เขา เงียบๆอยู่และคอยรอพระองค์ บางทีจะมีหวังถ้าเขาจดเอาปากจดผงคลีดินครับหมายถึงทอมใจลง ยอมรับ กับให้เขาเอียงแก้มแก่ผู้ที่ตบเขาถ้าเกิดมีคนที่ อาจจะด้วยความโกรธเกรี้ยวและกำลังทำร้าย ให้เขารับสิ่งนั้น รับความอับอายอย่างเต็มขนาดครับ เราเห็นว่ามีตอนนี้บอกนะครับว่านั่งเงียบๆตามลำพังนะครับ ให้รับสิ่งนั้นนะครับเพราะพระเจ้าเป็นคนให้เกิดขึ้น แล้วก็ให้ยอมรับมันโดยเฉพาะถ้านั่นเป็นความผิดความบาปของเราเองให้เรายอมรับให้เรารับความอับอายอย่างเต็มขนาดครับ แต่คำถามคือว่าถ้านั่นไม่ใช่สิ่งที่คุณทำนะครับถ้าคุณไม่ได้รับ เพราะว่าคุณทำอะไรผิดมานะครับ การนั่งเงียบๆตามลำพัง อาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นครับที่คุณรับสิ่งเหล่านั้น และพระคัมภีร์บอกต่อไปอย่างนี้ครับว่า เพราะว่า องค์เจ้านายคือพระเจ้าของเราจะไม่ทรงละทิ้งเป็นนิจครับแม้ทรงให้เกิดความเศร้าโศกพระองค์จะทรงพระกรุณาตามความรักมั่นคง อันอุดมของพระองค์ครับ ถ้าเราขยายความตรงนี้นะครับว่าแม้ว่าเกิดสิ่งนี้ขึ้นเป็นสิ่งที่ เป็นเรื่องร้ายกับชีวิตของเรา แต่พระเจ้าจะไม่ละทิ้งครับ พระเจ้าจะกรุณาตามความรักมั่นคงของพระองค์ และพระองค์ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้คนไหนทุกข์ใจหรือทำให้มนุษย์โศกเศร้าครับ พระองค์ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น และยิ่งถ้าคุณไม่ได้ทำความผิดบาปอะไรมานะครับ และนั่นไม่ใช่สิ่งที่คุณเป็นผลจากการกระทำของคุณครับ ให้คุณนั่งเงียบๆตามลำพังและรอคอยพระเจ้า ผมเองขอบคุณพระเจ้านะครับ วันนี้มีคลิป เสียงนะครับ จะโชว์ให้ดูนะครับ เป็นสิ่งที่ มี ขอบคุณพระเจ้ามีพี่น้องได้หนุนใจนะครับ
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ที่ให้หนูได้รู้จักกับพี่บีแล้วก็อาจารย์ที่แบบ คือคริสตจักรแฮปปี้ร็อกอะค่ะ <coughs> เป็นบ้านของหนูหนูไม่ไปไหนไปไหนค่ะ แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับน้องเดียก็ได้หนุนใจนะครับว่า เขาได้รับการเสริมสร้างเติบโตขึ้นที่นี่นะครับ เขาจะไม่ไปไหน เขาจะอยู่กับเรานะครับ แม้ว่า ไม่ว่าเขาจะไม่สบายหรือจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับ แล้วขอบคุณพระเจ้านะครับ สิ่งเหล่านี้ครับ คุณนั่งเงียบๆตามลำพังได้นะครับ แต่เวลาหนึ่งเองนะครับ คุณก็ต้องรู้ว่าพระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งคุณ แล้วก็คุณก็ต้องเข้าหาพี่น้องด้วยครับ บางทีการหนุนใจจากพี่น้อง ต่างๆนะครับ ก็ทำให้คุณมีกำลังขึ้นเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็มีเวลาที่นั่งเงียบครับ และมีเวลาที่ร่าเริงด้วยครับ พระเจ้าเองอาจจะให้คุณนั่งเงียบๆเวลานี้ครับ สักชั่วโมงสองชั่วโมงครับ แล้วเดี๋ยวก็ลุกขึ้นมาเต้นกันต่อครับ ก็คือร่าเริงเบิกบานในพระเจ้าครับ ผมนะครับ กลับไปชิมไอติมนะครับ วันนี้นะครับ ไม่ให้กลับ <laughs> ใช้คำว่ากลับไป ก็คือชิมเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเมื่อชิมดู ไอศครีมก็ยังอร่อยเหมือนเดิมครับ ยังมีความหวานชิมแล้วสดชื่นนะครับ พระวจนะพระเจ้าก็เหมือนครับ ยังคงหวานเมื่อเราได้ชิมอยู่เสมอครับ และแม้ว่าเราเองอาจจะมีปัญหาอยู่นะครับ อาจจะ น้ำตาไหลผสมกับรสชาติไอศครีมครับ แต่ด้วยความหวานความอร่อยของไอศครีมยังคงเหมือนเดิมครับ รอบข้างคุณอาจจะเปลี่ยนไปทำให้คุณรู้สึกว่าพระวจนะพระเจ้าเริ่มไม่หวาน แต่ในตัวพระวจนะพระเจ้าเองยังคงหวานเหมือนเดิมครับ นั่งเงียบๆตามลำพังสักพักหนึ่งครับ แล้วลองทบทวนดูว่าพระเจ้ากำลังอนุญาตให้สิ่งนี้เกิดขึ้นเพื่ออะไรนะครับ และในที่สุดนะครับ พระคัมภีร์บอกอย่างนี้ครับว่าองค์เจ้านายจะไม่ละทิ้งเป็นนิจครับ แม้ทรงทำให้เกิดความเศร้าโศก พระองค์จะทรงพระกรุณาตามความรักมั่นคงอันอุดมของพระองค์ครับ พระองค์ไม่ตั้งใจจะทำให้ใครทุกข์ใจหรือทำให้มนุษย์โศกเศร้าครับ ดังนั้นให้เราขอพระเจ้าครับ ถ้าเวลานี้คุณรู้สึกอยู่ในช่วงกำลังต้องนั่งเงียบๆตามลำพัง โอเคครับ นั่งตามสบายนะครับ เงียบๆอยู่สักพักหนึ่งครับ และถึงเวลาหนึ่งครับ กลับเข้ามาครับ แล้วก็ให้พระเจ้าเป็นผู้ หนุนใจคุณให้คำหนุนใจจากพี่น้องให้คนรอบข้างคุณที่จะมีส่วนช่วยคุณนะครับ เพราะว่ายังไงก็ตามครับพระวจนะพระเจ้าหวานอยู่วันยังค่ำนะครับ และพระองค์จะไม่ปล่อยคุณนะครับ พระองค์จะไม่ละทิ้งคุณครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะพระองค์ที่หนุนใจเราพระองค์เจ้าข้าเวลานี้อาจจะอยู่ในช่วงที่เราต้องนั่งเงียบๆอยู่พระองค์เจ้าข้าแต่ขอพระเจ้าให้เราฟื้นเร็ว ให้แผลหายสนิทดี ให้เราแข็งแรงดี ให้เรากลับมาที่จะได้รับการหนุนใจและหนุนใจคนอื่น พระองค์เจ้าข้าใช้เราที่จะเป็นเครื่องมือของพระองค์ ในการติดตาม คนที่พระเจ้าทรง นำ เข้ามาพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าใช้เราที่จะเป็น ประโยชน์กับคนเหล่านั้นและเราขอบคุณพระเจ้าที่คนเหล่านั้นก็เป็นพระพรกับชีวิตของเรา หลายครั้งเราเห็นชีวิตคนเติบโตขึ้นในทางพระองค์แล้วเราขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่พระองค์ทรงทำพระเจ้าขอพระเจ้าทำอย่างนั้นกับเราด้วยพระองค์เจ้าข้ากระตุ้นเสริมสร้างให้เราเติบโตให้เราแข็งแรงดีให้เราที่จะมีกำลังมากพอที่จะสามารถหนุน ประคองช่วยเหลือทุกคนที่จะไปด้วยกัน และเราสามารถที่จะไปถึง น้ำพระทัยพระองค์ที่เตรียมไว้สำหรับเราทุกคนได้เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมน เอเมนนะครับขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับคอมเมนต์นะครับผมอ่านมาแล้วครับผมวันไหนไม่เรียบร้อยครับเดี๋ยวจะตรวจดูนะครับแล้วก็ขอพระเจ้าทรงโปรดอยู่กับพี่น้องทุกคนครับ เราเจอกันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ